อันนี้ขนมไม่รู้
อ้าว
อ่ะอ่ะไป
การแสดง พี่โอบอกว่าเงียบมากแม่ ไม่มีเด็กเงียบมาก มาแล้ว นะ
โอ้
โอ้ย
ระวังนะ
เอาการแสดง
ของพี่ก็ชนะกันก็
อ่ะ
ไปได้เลยค่ะ
อ่ะ อ่า
อ๋อ
มา
อ่ะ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 ให้พี่ไปทำการแสดงอ่ะโอ้โหการแสดงมา อือหือ
ขายอะไรจ๊ะ
ไข่ไข่ร้องเพลงค่ะ
ขายร้องเพลง
อืมอืมอืม อืม
พี่พอมาตั้งคะแนนก่อนทีค่ะ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเราก็มาเทเลยค่ะโต๊ะโด
อืม อืมอืมอืม
ค่ะ เบียดชุดเลยค่ะอยากให้กระจัดคะแนนอยากให้เรือหลุด
อ่ะโอ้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 เธอเพิ่งเธอเพิ่ง
เปลี่ยนชุดเลยค่ะ
เธอเพิ่งการเธอเพิ่งการแสดงอ่ะเปลี่ยนชุด
อ่านี่เข้าไปเปลี่ยนนะไปเปลี่ยนข้างในนะคะ
เปลี่ยนชุดแล้ว อ่ะเปลี่ยนชุดนะคะ
เปลี่ยนคะแนนลูกค้า
อืมลูกค้าเออ เออเออลูกค้าลูกค้าก็เต้นมานะคะ อ่ะลูกค้าถือตะกร้าไปค่ะถือตะกร้าไปเซเว่นนะคะลูกค้าเข้าไป
แล้วก็ไปเซเว่นเลยของก็แจ้งกับไปหนูเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
รักเห็นแล้วเหรอ คะแนนค่ะ
อ่า
พี่พอคะแนนพี่พอคะแนนค่ะ
การแสดงครับการแสดง
คะแนน คะแนนค่ะเด้ได้เลยค่ะ
เออ เชิญชมการแสดงได้แล้วค่ะ
ทำคะแนนได้เลยค่ะ
อ่ะ
เต้นเพลงอะไรคะ
อ่ะเต้นเพลงอะไรคะ
ค่ะ
อ่า
ที่เจอค่ะโอเค
อ้าวค่ะอ้าว
ที่เป็นคนสวยไม่ได้อวยเพื่อนสาวที่เป็นดาวว่าทำเป็นนางฟ้า ที่จอ
จอ ที่ชวนที่มวนสา
ที่เป็นเธอแทนหมู่บ้านเมื่อกองดังปังปังที่กอเด้งปึ้งเพื่อนสาวไปที่บอกเคยแพ้ภัยที่ส่งสายตา
อยากให้ไปเปลี่ยนชุดก่อน
อ่าโอเคจบไปแล้วค่ะการแสดงของน้องพลอยนะคะต่อไปก็จะเป็นการแสดงของน้องเพชรปุริสายนะคะ
อ๋อเขาเปลี่ยนชุดอยู่
อ๋อเปลี่ยนชุดอยู่ค่ะเปลี่ยนชุดอยู่นะคะตอนนี้ค่ะอ่ารอแป๊บนะคะรอแป๊บนะคะกำลังทำผมอยู่ค่ะตอนนี้อ่าฉีดน้ำหอมค่ะฉีดน้ำหอมอ่าฉีดน้ำหอมทาผิวค่ะอ่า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 ทาผิวทาผิวอ่าทาแป้งทาปากด้วยค่ะโอ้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 ทั้งสองคนเลยนะคะตอนนี้กำลังทาแป้งทาปากกำลังทำผมโอ้โหโอ้โหทาครีมทาขาทาครีมทาขาทาปากทาหน้าทาคอโอ้โหใส่ชุดเปลี่ยนชุดโอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ
อ่าหนูจะมาทำอะไรคะ
อ่าต่อไป
แต่ว่าตังกันแรงค่ะ
การแสดง
รายงานตัวด้วยค่ะรายงานตัวด้วย
สวัสดีค่ะหนูชื่อ
อ่ะ
มีชื่อน้องเพชรค่ะ
เออน้องเพชรอะไรคะนามสกุลอะไรคะ
อ่า
นั่งกระทุนค่ะ
นามสกุลน้องเพชรอะไรนะคะ
อ่าปุ๋ย
นั่งกระทุนขาวเพชรค่ะ
น้องเพชรปุอะไรนะคะ
เพชรปุ๋ยนี่ขายค่ะ
ค่
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อชื่ออะไรนะคะ
คุณพ่อชื่อดีไทยค่ะ
ค่ะ
เอาชื่อไทยคุณแม่ล่ะคะ
อ่ะ
คุณแม่ฉีดีเท่า
บัวชี
ไม่ใช่ค่ะ
แม่อะไร
แม่อะไรคะ
แม่อันดีค่ะ
อ่า
โอเคค่ะคุณยายชื่ออะไรคะ
ขอบคุณอ่ะ
คุณยายชื่อแอน
เอาคุณยายเนี่ย
<laughs> นี่ค่ะ
คุณลาค่ะ
คุณยายชื่ออะไรคะ
คุณยายชื่ออะไรคะ
คุณลาชื่อแอน
อ๋อเอลอีกแล้วเหรอ่สับสนมากค่ะตอนนี้เอาตอนนี้
ไม่ใช
ค่ะ
เด็กไม่โกหกนะคะเด็กไม่โกหก
อันนี้อันนี้แอนอันนี้แตน
แม่แจ๋
โอเคอาตาชื่ออะไรคะ
ตาคือชมพูค่ะ
<laughs> จ้าชื่อชื่อชมพูโอเคไม่ไม่โกหกเด็กไม่โกหกค่ะอ่ะต่อไปคน
โอเคอ่ะอ่ะ อ่ะ
ค่ะ
นั้นแต่งตัวเสร็จยังแม่ดูสิ
อ่ะแล้วหนูหนูจะมาเต้นเพลงอะไรคะ
แม่เพลงแม่เต้นเพลงไหนนะ
อ่าเพลงอะไรนะ
เพลงอะไรนะ เฮ้ยใครยัง
นี่ต้องหู
โอ้ลืมตุ้มหูลืมตุ้มหู
โอ้ลืมตุ่มหู
เอาเจ้าหู
คนหนึ่งลืมตุ้มหูเอา
หายแล้ว
เอาปักกิ๊บหรือยังปักกิ๊บหรือยัง เอาปักกิ๊บปักกิ๊บ
ไปตัดที่กัน
อ๋อ เอาใส่รองเท้ายังใส่รองเท้ายัง ใส่รองเท้ายัง อ๋อรองเท้ารองเท้าส้นสูงโอ้สูงมากไหมดูสูงขยเยงขาหน่อยขยเยงขาหน่อยขาสูงสูง
อันนี้อันนี้ของอันนี้ของพี่นะ
โอ้โห
อ่ะเต้นเพลงใครยักใครยัก
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกคนรายงานตัวค่ะพี่พลอยรายงานตัวค่ะ พี่พลอยพี่พลอยมาพี่พลอยรายงานตัวหน่อยค่ะ
พี่พลอยรายงานตัวหน่อยเมื่อกี้น้องรายงานตัวแล้ว
มาแม่
โอ้ยังแต่งตัวไม่เสร็จเลยอ่ะ
แม่ก็ได้พิมพ์
ยายชื่อแอนเลย
ใจใช่ไหม
แตน
ใจชื่อแดง
โอ้แม่ชื่อแอน
แม่ชื่อลอรี
น่ะแอนอัญชลี
แอลลลี แอล
โอ้ยเอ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  กับทะเลข้างไปก็จะไอจะไอ
โอ้คนนั้นแต่ง
อ่ะ
ไอสีขาว
ตัวดีโดดอีหลี
อ่ะแม่จะบอกแม่จะบอกเพลงเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างมันจะมีเพลงช้ากับเพลงเร็ว
มันทำสีขาว
อ่าอ่า
พลอยจะร้องเพลงช้าหรือเพลงเร็ว
พิงนิวค่ะ
เพลงช้าโอเคเพลงช้าก็จะเป็นกุหลาบและเบอพอแล้วหัก เจ็บมาจน อ่ะน้องเพชรก็จะดีดกีตาร์พี่พลอยร้อง
มีไม้ด้วยเปล่าแม่เอาไม้ให้ด้วย
มันไม่ได้ขัดแย้งเลยเอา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 
เราก็มานอนเลย
เอาเผ็ดแม่ไข่ชุบก่อนไข่ชุบ
จ้า นอนมากับรถอีกแล้ว
บ๊ายบาย
แต่ว่ารถติดมาก
มาแล้วค่ะ
ใช่
ขาขาเข้า
โอ้ติดเลยเหรอ
ขาเข้ามาบ้านเราเนี่ยไม่ติดหรอกเออเนาะ
หนูชื่อเพชรค่ะหนูชอบเพชรสีใจค่ะ
อ่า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 
อ๋อ ลูกพ่อพลอยศรีชัย
เคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ชื่ออะไรนะคะ
ค่ะ
แม่ชื่อแม่ชื่อไอจี แม่ตาหนูแอบเชื่ออยู่ในนี้ มันออกไม่ได้
อ้าวพี่พลอยรายงานตัวค่ะหนูชื่อ อ่ะสวัสดีด้วยค่ะอ่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรคะอันนี้ชื่อบอลีหรอค่ะ ตามลองดูนี้
เออสัมภาษณ์สัมภาษณ์อ่ะอ่ะ
เลย
โอ้
อ่ะอ่ะ
อุ้ย
โอ้โห
ของแม่มันพังเลย
อ๋อ
เออ
เอาขึ้นเร็ว
เอา พี่พลอยรายงานตัวให้เสร็จหนูชื่อเด็กหญิงอะไรพูดให้เสร็จ พี่พลอยค่ะ
คุณพลอย
โอ้ยของแม่มันพัง
อยากอาย
เออ
เลย
อายไปแล้วไง
เดี๋ยวพี่ก็บอกเดี๋ยวนะ
เออเออเดี๋ยวก็ป๊อกเลยนะเออเออไอเตี่ย
ไอ้เจี๊ย ไอ้เจ้าถุงไม้
อะไรนะ
แม่จับมือหน่อยเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหขึ้นไปไม่ได้นะขึ้นไม่ได้นะเออ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เออ
การแสดงอะไรเนี่ย
การแสดงค่ะ
โอ้โหเยี่ยม
เอาไปรายงานตัวก่อน
รายงาน รายงานตัวค่ะหนูชื่อเด็กหญิง
ฮัลโหลคนตัวนี้
ฮัลโหล good morning
ไม่ใช่ Good Morning อะไรตอนนี้
อ่า
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะหนูหนูหนูต้องทำก่อนหนูต้องทำก่อนรายงานตัวก่อน
อ่า
หนูชื่อเด็กหญิงพลอยปุริสายค่ะลูกพ่อบอยสิริชัยลูกแม่แอนอรรีค่ะ
นี่แต่ดูนี่นะ
จ๋า
อ่า
เสียงอย่างว่าอย่างอื่น
อ่าอืม
แต่แต่ดูดิ
จ๋า
เอา
เธอ
เอาลง
เอาลงค่ะลง
ก็แดงแดงครับ
ขา
แด
ลงดีๆนะลูกลงดีๆนะพี่พลอยลงดีๆนะ
ง
โอ้ลงดีๆลงดีๆเดี๋ยวแม่คอเดี๋ยวแม่คอเจ็บตรงเนี้ยได้ไปหาหมอนะลูก
ใช่
เออเดี๋ยวไปหาอ๋อนี่นี่ท่าอะไรอ่ะ
ครับ
นั่นแหละมันมันไม่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ท่าอะไรอ่ะ เอออย่างนั้นเลยเหรอโอ้โหโอ้โห
ตัดเราไปจากไม่เล่บนกัน
หรอ
ใจเรียกว่าบนกัน
โอ้โหเสียงพี่พอเพชร
ดอกกระเจียว
ว่าจะอะไรใช่ไหม
อีอออีไม่เล่าเล่าใช่ไหม
อืม
เธอจะมาอะไรใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
โอ๊ยดอกไม้ค่ะดอกไม้ เก่งเลย
ชอบมา ชอบมาถามซิถามซิ
ชอบมาลูกน้าแต่นี้นี้เลยนี้มีคุณชอบมาทำไม
อ่า
ชัดเลยอะไรละอายใจก็ใจก็ดีละอาย
อ่า อ่า โอ้ยไอ้ละอายป้าเมียมาเลยละอายละอายเนี่ย
ใจบ่ใจบ่กับมี ปาเมียมาเลยอ่า
ไปก็เออก็เจ็บก็มาค่ะ
ร้องเพลงกับลิลิตเมื่อคืนในเบิร์ดสุเพลงเพชรอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ชื่ออันนี้อันนี้ชื่อผู้หญิงอ่ะ อันนั้นเขาขอก็แต่งตัวแบบนี้เขาก็ถ่ายชุดไม่เห็นไม่ใส่ชุดจุดๆเลยมัน
อ๋อค่ะ
เออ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 เห็นไหม
สวยมากเลย
เออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นอะไรคือจริงเหรอลูกค้าหนาเป็นลูกค้าจากแก้วค่ะ
เออเออเออลูกค้าเลยเสิร์ฟแก้ว
ลูกค้าไปแล้วนะหมดเลย
เออ
แม่แม่กลับบ้านแล้วนะ
ค่ะ
แม่กลับบ้านแล้วนะแม่กลับบ้านกับลูกนะ
ค่ะ
bye bye good
บาย
evening ค่ะ
ลูกค้ามาแล้วค่ะลูกค้ามาแล้วค่ะ
กี่บาทคะลูกค้า
กี่บาทค่ะอ่ะกี่บาทค่ะ ดีค่ะไม่เท่าไหร่นะ
ค่ะทอนตังค์ด้วยเปล่าคะลูกค้า
อันนี้ของลูกค้า
ของลูกค้าสั่งใช่ไหมคะ
แม่แตน อันนี้ของแม่
เออ
อันนี้ของแม่เหรอ
ของมันหมดแล้ว
เอ้าแล้วยายจะได้กินป่ะ
นี่ไงของฉันนี่
แต่ไม่นิดนึง
อุ้ยน่าสงสารยายมากเลยอ่ะขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่าต้องบอกว่ามันหมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้
อ่า
เดี๋ยวมาขายใหม่นะคะบอกเลยแต่นี้
ขอบคุณค่ะ
กินได้นะมานะ
ขอบคุณค่ะ
อะไรอ่ะ
กินได้ใหม่นะกินได้ให้หมดเลยนะ
ไหม
ค่ะ
กินได้กลับให้ใหม่กบพอเลยนะ
จ้า
ทิ้งขยะด้วยนะ
จ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะโอ้โหขอบคุณค่ะด้วยนะ อืมเก่งมาก
ฮ่าฮ่าด้วยกัน
ไม่จะเป็นห้าห้า
ฮ่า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 
<laughs> เอาใครอ่ะ
ฮ่าฮ่า
จามเหรอ
ฮ่า
แบบแบบแบบ อุ้ยอะไรนะลูกทำอะไร เต็มเหรอแพมเพิร์สเต็มเหรอแม่
เออ
เออเดี๋ยวยายไปเอาออกมาให้ปะ
แบ่ง
ยายไปเอามาให้นะ แต่ว่า
ไป
มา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 ไอ้ไอ้ไอ้อยากกินไอ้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 
เอ้ยพลอย พลอย
เอามาอยากให้
ไม่เอาลูก
กิน
พลอยยังมีอีกเหรอ
หนูรักคุณครับแม่
บาปเลยนะ ถ้าใครตดใส่แม่บาปนะ
หนูรักคุณค่ะ
ถ้าใครตดใส่แม่บาปนะลูกหนูขอหนูขอโทษแม่ยัง
ขอโทษแล้วค่ะ
ขอโทษตอนไหน
ขอโทษจากคุณแม่
หรอไหนไหนหนูยกมือไหว้ขอแม่แม่ดูหนูหน่อยอ่ะขอโทษขอโทษค่ะแม
ค่ะขอโทษค่ะ
่เห็นไหม
โอเคค่ะ
แม่ตั้งใจพี่พลอยไหม
อืมขอโทษ
แม่ไม่พี่พลอยไม่ได้ตั้งใจไม่ให้อภัยค่ะ
อืม ค่ะ
แบ่งกันได้ไหม
โอเคนะเดี๋ยวยายไปเอาแพมเพิร์สมาให้
ขอไม่หน่อย
เพราะว่าไหนคะ แม่ซื้อมาหรอถามแม่สิ
ใช่แต่มันเหนียวจัง
มันก็เหนียวไปเนี่ย
เหนียวมาก
เดี๋ยวมันก็เหนียว
เดี๋ยวยายไปเอาเพิร์สก่อน
ไอพี่พลอยกินด้วยป่ะ
เต็ม
อ่ะแบ่งเฮ้ยแบ่งกัน
โอเคใช่แบ่งกัน
เดี๋ยวก็
ดอกกระเจียวบานอีกไม่นานก็คงสีเช้า อายก็ลอกจะอยู่ที่เก่าไปเป็นผู้สาวผู้ใดน้อนา
จ้า
ดอกกระเจียวงุก ถอยไปถอยไปเดี๋ยวขามาขึ้นทางนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ no คอมแพม ห้ามเลย ห้ามเอาขามานะคะ อืมอร่อยจัง
แม่จะอาบน้ำแล้วเตรียมตัว
ขนมอร่อยมากเลย
แต่งหน้า
มาน้องเพชรมาเพชรมาหายาย เพชรมาหายายเร็ว
เอาป้อนยายแต่เนี่ยเหรอ
ขอบคุณครับ
<laughs>
อ่ะของไอ้ค่ะเพชรเปลี่ยนไปแล้ว
โอ้โหเปียกเลยเหรอลูก
เปลี่ยนเพชรเปลี่ยนเพชรเปลี่ยนที่แล้วค่ะ
เออค่ะ
ตรงไหนมันกินตรงไหนมันลูก
กินขนมนะ
ได้ค่ะ
แหน่งบ๊ายบาย
แบ่งบ๊ายบาย
อันนี้ขยะเอ้ยมันอันนี้ขยะ
แหน่งบ๊ายบาย
ถอดค่ะ
นี่อันนี้พวกนี้กินได้
มันก็ไม่เยอะนี่ มันก็ไม่ได้เต็มมาก
จ้าเจ๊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 เอาขึ้นหนูหน่อย
แป๊บนึงค่ะ
แม่แต่
ได้
เอาขึ้นหนูหน่อยจะหมด
ได้ค่ะ
ถ้าเราเจ๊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  อา
ข้าวโจ๊กกินแล้วใจคอ
อา
อามไม่ใช่อา
อา
อาม
อมลม
อัมยัมมี
น้ำมือ ตัดหลังเรื่องนี้นี่ขอ
ยังมี
ดอกกระเจียวบาน
เป็น เป็นลูกไม่เป็นลูกมี
โอ้เกงเปียกต้องใส่ก่อน เดี๋ยวยายไปเอา
มีพ่อมีแม่
เดี๋ยวยายไปเอานี่ให้
อันนี้ใช่แม่แม่หรือเนี่ยอันนี้พ่ออันนี้ลูก
อ๋อนี่ไอ้นี่ใคร
อันนี้พ่อ
นี่พ่อเหรอ
อันนี้ลูกอันนี้แม่
อืม ค่ะ
เราใจได้วิธีเราวิธีได้แบบนี้ ไปไปพ่อจะจังพ่อ พ่อถ้าไม่มีตังค่ะแต่งออกมาแล้วค่ะ
พ่อไม่มีตังค์ใครแต่งอะไรแล้ว
พ่อ ไปได้ เอาข้าไปด้วยเราสุขีไปด้วย
ไปไปไปใส่ใส่ ไปใส่เกงก่อนอ่ะ
เดี๋ยวปัดเดียบอลาลาลาที่ทำไมนะที่กับที่แดงที่น้ำโตที่กับที่แล้วกันอย่างโต กเดียบอลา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 ที่ไม่คือกับลาลา
น้องไม่พอ
แม่จ๋า
จ๋า
ชื่อให้หนูหน่อย
หนูไม่ขี่จักรยานยัง
จักรยานที่เรียนกลับแล้วหนูไม่มี
อ๋อ
ไม่ไม่ว่าจะได้ซื้อรุ่นไหน
อืม
เพราะว่ามันเล็กไม่ชอบขี่
ดอกกระเดียบอลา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 ที่ไม่กับดีว่าจีกับจีดากับจี
อืมส่งไม่ให้ต้องไปกับลุงกว้างฟังเลยเนี่ย
กระเดียบอลาลาที่ไม่กับจีกับ อาจะเตียไปไม่ได้ไม่ไม่ไม่ไปดูได้ที่เบอร์ที่ยังเธอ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 ขัดไปเลย
ดอกกระเจียวบานอีกไม่นานก็คงสิเช้า ตายก็รอจะอยู่ที่เก่าไปเป็นผู้สาวผู้ใดโน้นาง นั่งขึ้นฮอด
หลายขึ้นพอใจ
นั่งกินกินฮอดหลายกินฮอดหลาย
คนที่จะบอกว่ารักแม่มาคือรักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหน
อืม
จะอยู่ใจเลย ทำไมเที่ยงกัน
เถียงกัน
จะไม่เสียงกัน
แม่จ๋าแม่จ๋าลุกขึ้น แม่แม่ลุกขึ้นครับแม่
คนที่จะไปอ๋อแม่แม่กับพ่อร้องเพลงอย่างนี้เหรอเนี่ยไหนพ่อกับแม่ทำไงนะ
อ๋อใช่ใช่
คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่เถียงกัน
จ๋า เอาไว้ด้วยครับแม่เอาไว้ด้วย
คนที่จะอยู่ตรงนี้
คนที่จะบอก ตรงนี้ มีชีวิตเกินกว่าทุกวัน
พี่พี่พลอยเป็นพ่อไหมพี่พลอยเป็นพ่อเป็นแม่
คนที่จะ
แม่มาแล้ว
จะด
บอกแล้
ูแลกัน
กัน
อันนี้เปียกอันนี้เปียก
จากวันนี้ถึงวันสุดท้
นั้น วันกับท้า
อันนี้เปียก
าย คือเธอ
เธอใช่ไหมมานี่มานี่
มานี่ อ่ะพี่พลอยเป็นพ่อพี่พลอยเป็นพ่อนะ
พี่พลอยเป็นพ่อนะ
นี่เป็นลูก
อ่ะจับมือกัน
เอาเกงลงหน่อยนะ
อ่ะจับมือจับมือ คือเธอใช่ไหมเอาเจ็บจบจบ
เอาชุดลงหน่อย
แม่แม่
แล้วพ่อกับแม่ทำ
อ่ะ
แม่จ๋าแม่จ๋าเราเอาไหม
ไง อ่ะ อ่ะจบแล้วพ่อกับแม่ทำไงหอมแก้มไง
เออหอมแก้มแม่
พ่อแม่ทำนี้เหรอ
แล้วแล้วแม่หอมแก้มพ่อไหม
อันนี้เป็นลูกอันนี้เป็นพ่อนะ
เอออันนี้เป็นพ่อนะ
อ๋อ
อ่ะพวกเธอ
เอ้ยอะ
โอ้โหเอามามาร้องด้วยกันด้วยขอแสงไฟหน่อยอะไรนะ
ขอแทงไฟหน่อยนะครับ
แม่
เออเออเออ
โอ้โห
อันเป็น
คนที่จะบอกว่ารักว่าว่าคือว่าตลอดไป
สู้สู้แสงไฟให้หน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้
ดีใจให้พ่อนะ
เออให้พ่อหน่อยให้แม่หน่อยนะคะ
อืม นะ
แม่แม่เอาไหมรู้นะ
อืม
เราเอาไหมคนที่จะบอกว่ารักแม่ว่าคือว่าตลอดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวยายจะเป็นคนเปิดแสงไฟเองนะโอเคนะ
คนที่ ไป จะรู้จะเลยทำไมเที่ยงกัน คนที่จะบอกว่ารักแม่มา
ใครเถียงกัน
สิทธิ์มันยังแตน
ตลอดไป คนที่จะไปไปไหน
ไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่
จะดูจะเลย เที่ยงกัน
คนที่จะอยู่ตรงนี้
ตรงนี้นะนี่
มีชีวิตให้กับอากาศาละกากาแม่ทุกวัน
อ๋อ ไม่เขาทำอย่างนี้ไง
อ๋อเขาทำชี้อ๋อเออ
เขาชี้ให้กันดูแบบนี้แล้วเขาก็หอมแก้ม
โอ้ ย โอ้ยเขามาต่ำน้มไป
นั่นไง
เจ็บเจ็บ โอ้โห
แล้วโอ้แล้วแม่ก็ร้องเพลงอะไรนะ
แม่ที่สุด
เปลี่ยนเปลี่ยน
โค้งนั่งไหล
ห้อง
มาบีบอย
โทรมา
อันนี้จะหลุดมันจะหลุดของแม่ค่ะ
โทรมาอะไรนะ โทรมาอะไรนะลูกยายร้องไม่ได้อะ โทรมาอะไรพี่น้องเพชร
หนึ่งปอปอปอตอดอาย
เออได้
ชื่อวัน
อืมพี่พลอย
เอออ๋อ
เงินที่อยู่แลกันเด็กวันนี้ยัง
วัน
ใจใจ
เออ
เธอเธอใช่ไหม
เออ
ใช่ไหม
เออ
ใช่ไหม
เออ
โอ้ โอ้ ตรงเนี้ย